สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรนภานกขาว รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนในวิชา หลักการและทฤษฎีการบริหารการศึกษา ในวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่ดีนะคะ จำเป็นจะต้องมีความรอบรู้และความเพียบพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะ สำหรับการเป็นผู้บริหารที่ดีจำเป็นจะต้องมีสามภูมิค่ะ สำหรับสามภูมิที่ว่านี้ก็คือภูมิรู้ ภูมิธรรม และภูมิฐานค่ะ ภูมิรู้ในที่นี้ก็คือผู้ ผู้บริหารจำเป็นจะต้องมีความรู้ มีความรอบคอบและระมัดระวัง เรื่องความรู้ที่ตนเองมี และสามารถนำความรู้ที่ตนเองมีไปใช้ประโยชน์ในการบริหารการศึกษาให้เกิดการพัฒนาค่ะสำหรับภูมิธรรมนะคะ ผู้บริหารที่ดีควรจะมีการปฏิบัติตนที่เป็นแบบอย่างให้กับผู้ปฏิบัติงานหรือว่าครูและบุคลากรในโรงเรียน และบริหารงานโดยการมีคุณธรรม จริยธรรม ไม่ผิดคุณธรรม จริยธรรม และจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ สำหรับภูมิฐานนะคะ ผู้บริหารที่ดีควรจะเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความเป็นผู้นำค่ะ การเป็นผู้บริหารที่ดีนะคะ จำเป็นจะต้องมีทั้งสามภูมิ ก็คือภูมิรู้ ภูมิธรรม และภูมิฐาน หากขาดภูมิใดภูมิหนึ่งไปก็จะก่อให้ส่งผลเป็นผู้บริหารที่ไม่พึงประสงค์ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับการวางตัวของผู้บริหารที่ดีนะคะ ที่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ จำเป็นจะต้องใช้น้ำสามอย่าง น้ำในที่นี้นะคะ ก็คือน้ำคำ น้ำมือ และก็น้ำใจค่ะ สำหรับน้ำคำนะคะ เป็นผู้ที่พูดจาดี พูดสิ่งที่ไม่กระทบต่อเพื่อนร่วมงานนะคะ สำหรับน้ำมือนะคะ ก็คือลงมือปฏิบัติงาน ให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเห็นว่าผู้บริหารที่ดีจะต้องทำเป็นแบบอย่างให้กับผู้ปฏิบัติงานในโรงเรียนหรือว่าในสถานศึกษานะคะ สำหรับน้ำใจนะคะ ผู้บริหารที่ดีก็ควรจะมีน้ำใจแก่ผู้ปฏิบัติงานค่ะ สำหรับสามนะคะ บุคลิกภาพของผู้บริหารที่ดีนะคะ หากเปรียบเสมือนผู้บริหารเป็นผู้ป่วยด้านบุคลิกภาพ เพื่อให้ผู้บริหารนะคะ มีบุคลิกภาพที่ดี เราจึงจำเป็นจะต้องรักษาด้วยสมุนไพร ห้า ชนิดนะคะ สำหรับชนิดแรกนะคะ ก็คือรากอ่อนน้อม ก็คือผู้บริหารที่ดีนะคะ ควรจะมีบุคลิกภาพหรือว่าจิตใจที่อ่อนน้อม น่าเคารพ ยอมอ่อนในบางเรื่องเพื่อให้เกิดการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นค่ะ สมุนไพรชนิดต่อไปนะคะ ก็คือสี่ใบยอ ผู้บริหารจำเป็นต้องยิ้ม ยอ เย็น และยอมนะคะสำหรับยิ้มนะคะ ยิ้มให้กับผู้คนที่ปฏิบัติงานด้วย ยอนะคะ ชื่นชม ชื่นชมบุคคลที่มีผลงานดีนะคะ เย็นนะคะ ก็คือมีสติในการทำงานนะคะ ยอม ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่มีความคิดที่แตกต่างกับตนเองออกไปนะคะสำหรับสมุนไพรชนิดต่อไปนะคะ ก็คือกิ่งเมตตา ก็คือมีความเมตตาต่อบุคคลอื่น มีความคิดแบบใจเขาใจเราค่ะสำหรับสมุนไพรอย่างที่สี่นะคะ ก้านกรุณา ก็คือช่วยเหลือบุคคลอื่นๆ โดยการกระทำแสดงออก ผ่านการกระทำของตนเอง สื่อถึงความมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นค่ะสำหรับสมุนไพรชนิดสุดท้ายนะคะ ที่ผู้บริหารพึงมีนะคะ ก็คือดอกอภัย ก็คือให้อภัยผู้อื่นที่ มีข้อขัดแย้งต่อตนเองนะคะ หากผู้บริหาร สามารถยึดนำสมุนไพรทั้งห้าชนิดในการรักษาตัวเอง ก็จะทำให้ผู้บริหารนะคะ มีบุคลิกภาพที่ดี น่าเคารพ น่าชื่นชม และก็น่านับถือค่ะ เมื่อเรามีบุคลิกภาพที่ดีแล้วนะคะ เหรียญก็ย่อมมีสองด้านเสมอ เช่นเดียวกันค่ะกับผู้บริหาร หากเรามีบุคลิกภาพที่ดี ก็ย่อมจะมีบุคลิกภาพที่ผู้บริหารไม่ควรพึงจะมีนะคะ สิ่งที่ผู้บริหารไม่ควรพึงมี สามารถแบ่งออกได้เป็นสามอย่างนะคะ ก็คือการ คอร์รัปชัน การเมาเพศ แล้วก็เมาสุรานะคะสำหรับการคอร์รัปการคอร์รัปชันนะคะก็หรือว่าการทุจริตนะคะ ก็คือการเอาของส่วนรวมเนี่ยมาเป็นของตัวเอง โดยใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่ในมือนะคะ มาบีบบังคับให้ผู้อื่นทำตาม โดยการเอาสิ่งของส่วนรวมมาเป็นของส่วนตนนะคะสำหรับคำว่าเมาเพศนะคะ การทำผิดขนบธรรมเนียมประเพณี โดยอาจจะผิดศีลข้อสามก็คือกาเมสุมิจฉาจารานะคะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะ ก็คือความประพฤติผิด ทางกายหรือใจนะคะ ทางเพศนั่นเองสำหรับการเมาสุรานะคะ การดื่มสุราทำให้ผู้บริหารเนี่ยอาจจะขาดสติได้นะคะ สื่อถึง ถ้าเราขาดสติเนี่ย เช่นนะคะ การพูดในขณะที่เราไม่ได้สติเนี่ย ก็จะทำให้การบริหารหรือว่าบุคลิกภาพของเราเนี่ยเสียไปนั่นเองนะคะ เมื่อผู้บริหารมีความพร้อมทางด้านบุคลิกภาพและจิตใจนะคะ ก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานโดยการ บริหารงานแบบ เอ็ม บี ดับเบิลยู Management by Walking นะคะ ก็เป็นการบริหารงานแบบเดินรอบๆ เพื่อดูการกระทำของครูและลดช่องว่าง และสามารถสนทนาปฏิสัมพันธ์ หรือเข้าถึงผู้ปฏิบัติงานได้โดยตรง เพื่อรู้สภาพปัญหาและแนวทางการแก้ไข เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานต่อไปค่ะ สำหรับการบริหารงานที่ดีนะคะ อีกอย่างของผู้บริหาร ที่พึงมีนะคะ ก็คือการดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นนะคะ เพื่อให้เกิดการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ โดยการวางคนให้เหมาะสมกับงานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพรนภานกขาว ขอจบการสรุปองค์ความรู้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ